ครับ สวัสดีครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้ก็มาแชร์ต่อเกี่ยวกับโครงสร้างของ tense นะครับ โครงสร้างของ tense ประโยคนี้สัปดาห์นี้ผมมาย้ำอยู่ที่ Active Voice ทั้ง ห้า เหมือนเดิมนะครับ Verb to be Verb to be verb I ไปแล้วนะครับ วันนี้จะมา verb to have นะครับ verb to have กริยาแท้กริยาแท้ ห้า ช่องทาง verb verb to be verb I verb to have verb to do verb T นะครับ verb I กับ verb T นะครับ verb I กับ verb T มีจำนวนมหาศาลนะครับ แต่ยกทำแยกออกมาให้เป็น I กับ T นะครับ เพราะว่ามันเป็นรูปไปเรื่อยนะครับ ก็เลยทำให้มา หลักการใช้มันก็คล้ายๆกันนะครับ ถ้าอยู่ในช่องที่ หนึ่ง ชั้น หนึ่ง ตึกแรกเนี่ยก็จะเป็น S เติม S หรือแปลง Y ถ้าข้างหลังกริยาเป็นสระก็จะต้องแปลง Y ไป I แล้วเติม es อะไร แปลงเป็น I แล้วเติม es ประมาณนี้ครับ ก็ผมมีประโยคตัวอย่างที่ทำไว้ก็คือ Indy has homework นะครับ Indy has homework แต่ที่ทำให้ดูจะไม่เป็น has ไม่เป็น has ก็ได้นะครับ ก็จะทำเป็น he has he has homework นะครับ he has homework เห็นไหมครับ ถ้าเป็นถ้าไม่ใช่เอกพจน์บุคคลที่สามก็จะเป็น have นะครับ เป็น have homework ก็จะเป็น they have homework I have homework you have homework we have homework นะครับ ถ้าเป็นเอกพจน์บุคคลที่สามก็จะเป็น he has she has it has Indy has Ida has หรือใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่อยู่ในวงสนทนา ก็จะเป็นบุคคลที่สาม ก็จะต้องเป็น has ทั้งหมดนะครับ อันนี้คืออยู่ในห้อง positive นะครับ ห้อง positive ใครที่โผล่มากลางคลิปนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ฉะนั้นผมก็จะไม่ได้อารัมภบทเริ่มให้ให้ฟังนะครับ เริ่มให้ฟัง แต่ถ้าฟังฟังจากคลิปที่หนึ่งที่สองที่สามไล่มาเข้าใจแล้วก็ผมตัดมาพูดตรงไหน ท่านก็เข้าใจแน่นอน ท่านก็เข้าใจแน่นอน ขอให้เริ่มฟังตั้งแต่คลิปคลิปแรกนะครับ เริ่มฟังแต่คลิปแรก ถ้าตัดมาตรงกลางเนี่ยมันเหมือนกับเข้ากลางลำอะเข้ากลางลำมันมันจะเอ๊ะจับต้นชนปลายไม่ถูกแน่นอนนะครับ จับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่ต้องเป็นไปตาม step นะครับ เป็นไปตาม step แต่ไม่เป็นไรล่ะ ลองมาฟังดูจับประเด็นดูก่อนก็ได้นะครับ จับประเด็นดูก่อนก็ได้ ครับ ลองมาดูว่า อยู่ในห้อง positive นะครับ อยู่ในห้อง positive ก็จะเป็นรูปเนี้ย He has homework they have homework ห้อง positive นะครับ และถ้าอยู่ในห้องคำถามห้องนี้จะเป็นรูปไหน เหมือนเดิมครับ ชั้นเนี่ย simple เนี่ยเขามีกริยาช่วยก็คือ verb อะไรครับ verb to do เวลาช่วยก็มามาช่วยสองสองอย่างนะครับ ก็คือแปลงร่างเป็น do หรือ does ทำหน้าที่ผันตามประธาน ถ้าประธานเป็นเอกพจน์บุคคลที่สามนะครับกริยาช่วยก็ต้องแปลงเป็น does ก็จะได้ประมาณนี้ครับ หน้าตาอยู่แบบนี้ does he does he นะครับ does he เป็น has ไหม เมื่อกริยาช่วยทำหน้าที่ผันตามประธานแล้วกริยาแท้ต้องวิ่งกลับไปรูปเดิมครับ ต้องวิ่งกลับไปรูปเดิม ต้องใช้รูปเดิม บังคับให้ใช้รูปเดิมนะครับ ตามหลักของเขานะครับ ก็จะไม่เป็น has ก็ต้องกลับมาเป็น have นะครับ เพราะในหนึ่ง voice หนึ่งประโยคเนี่ยหนึ่งประโยค จะมีตัวเดียวกิริยาตัวเดียวที่ผันตามประธานนะครับ ผันตามประธานนะครับเอ่อถ้าถ้ามีตัวเดียวหนึ่งผันตามประธานไปแล้ว ตัวอื่นก็ต้องกลับไปอยู่รูปเดิมนะครับ กลับไปอยู่รูปเดิมหรือไป ถ้าถ้าพูดว่าถ้าห้องเนี้ยพูดว่า infinitive คือกลับไปอยู่รูปเดิม แต่ถ้าเป็นชั้นอื่นนะครับ รูปเดิมของห้องห้องนี้ก็เป็นช่องช่องที่หนึ่งใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นชั้นที่สองล่ะ ชั้นที่สองเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ชั้นที่สองเพราะหน้าที่ของกริยาแท้ ต้องอะไรครับ ต้องไปล็อกตัวกริยาประจำชั้นนะครับ ตรงกันไหมที่ผมพูดกันว่ากริยาแท้ต้อง infinitive กับรูปเดิม ตรงครับ เพราะว่า infinitive มันก็คือช่องที่หนึ่งเห็นไหมฮะ อันนี้มันคือช่องที่หนึ่งตรงกันเป๊ะไม่มีผิดเพี้ยนครับ ถ้าประธานไม่ใช่เอกพจน์บทที่สามนะครับกริยาช่วยก็จะต้องเป็น do do they have homework เห็นไหมครับ do they have homework หรือ does he have homework อ้าวแล้วเวลาตอบล่ะฮะเวลาตอบคำถามที่ถามด้วยเอากริยาช่วยวางข้างหน้าประธานเนี่ยคำตอบมันจะต้องเป็น yes no yes he does ถ้าตอบแบบสั้นนะครับ yes he does ถ้าตอบแบบยาวก็จะ yes he does have homework ตอบแบบเต็มประโยคนะครับ ตอบแบบเต็มประโยค yes อย่าลืมว่า yes นะครับ yes do yes they do homework เห็นไหมครับ อ้าวถ้าตอบอย่างนี้นะครับ ถ้าตอบว่า yes he ตอบว่า yes นะครับสมมติว่าสมมติว่าตอบว่า yes he does homework แล้วจะแปลยังไง แล้วจะแปลยังไงครับเวลาแปลให้เข้าใจ ท่านอาจารย์สมคิดบอกว่าอย่าไปแปล เพราะการแปลเนี่ยมันทำให้แปลให้คนอื่นเข้าใจไม่ได้หรอกเราต้องเข้าใจในเนื้อของมัน อืมผมผมนั่งฟังก็เออผมก็ก็ เพิ่งมาถึงบางอ้อตอนตอนที่มาเรียนกับท่านอาจารย์สมคิดว่าอ๋อ ถ้าเราไม่รู้หลักเลยถ้าเราเข้าไปเอาหยิบพจนานุกรมมาแปลทีละคำทีละคำเลยนะ มันจะได้ใจความอย่างนี้ครับเขาทำมีการบ้าน หรือเขามีการบ้านทำหรือเขามีการบ้านทั้งที่เนื้อหาของประโยคคือเขามีการบ้านนะครับครั้งที่แรกเอาเรายกมาวางเนี่ยเรายกมาวางเลย เขามีการบ้านแต่พอเอากริยาช่วยมาเยพอถามนะครับพอถามว่า Does he have homework เขามีการบ้านใช่ไหมเขาถามว่าเขามีการบ้านใช่ไหมแต่เวลาตอบก็คือ yes he does have homework แล้วเวลาแปลเราจะแปลยังไง อย่าหลงประเด็นครับ ต้องไม่หลงประเด็นเพราะไอ้ตัวนี้เป็นกริยาช่วย ช่วยเป็นกริยาช่วยที่ทำมาให้ ความสมบูรณ์ของแกรมมามันเกิดมีขึ้นแค่นั้นเองคำแปลมันจะไม่มีมา คำแปลมันจะไม่ต้องใส่เข้ามา ถ้าใส่เข้ามามันจะไม่ได้ใจความมันได้ข้อความสับสน นะครับมันทำให้ข้อความสับสน Yes he does homework ยังไงก็ต้องตอบว่าใช่เขามีการบ้านไม่ใช่ตอบว่าใช่เขามีทำการบ้านไม่ใช่นะครับตัวเนี้ย อย่าสับสนนะครับน้องๆหนูๆอย่าสับสนถ้าคนไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้หลักเลยเนี่ยแล้วมาเปิดแปลทีละคำน่ะ ไม่ได้ใจความครับเนื้อความวุ่นวายไปหมดสับสนไปหมดเลย นะครับอันนี้ ทิปเล็กๆน้อยๆนะครับทิปเล็กๆน้อยๆซึ่งผมเชื่อว่า โดยหลักแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า คณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายเนี่ยไม่ได้ย้ำนะครับเขาพูดอะอาจจะพูดคำครั้งที่เดียวสองคำคำผ่านแต่ไม่ได้ย้ำเนี่ย แต่เวลาไปเจอประโยคเนื้อหาเยอะๆเนี่ยนะครับบรรทัดประโยคนึงสามยาวหนึ่งประมาณบรรทัดครึ่งอย่างนี้ครับมันจะมีกริยาช่วยพวกนี้วิ่งเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย ประโยคนึงอย่างเช่นว่า ชั้นสี่เนี่ยมีกริยาช่วยสองตัวอย่างนี้เห็นไหมครับทั้งที่เนื้อหามันก็อันเดิมนั่นแหละเขามีการบ้านเหมือนเดิมนั่นแหละ เขามีและกำลังทำการบ้านเนี่ยเนื้อหาของเป็นอย่างนี้แต่พอมีกริยาช่วยมาตัวสองตัวเนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้าแปลครบทุกตัวเนี่ย เพี้ยนไปเลย เพี้ยนไปเลยนะครับ อันนี้ขอขอแทรกไว้นิดหนึ่งนะครับก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดพยายามไม่ลืมแล้วจะพูดยัดแทรกแทรกเข้าไปให้ตลอดนะครับครับอันนี้คือการ ตั้งคำถามคำตอบก็ มาแล้ว ประโยคบอกเล่า he have homework พอประโยคคำถาม does he have homework พอมาช่องปฏิเสธ เอาละครับช่องปฏิเสธก็เหมือนเดิมครับหลักของ negative ก็คือเอา not วางข้างหน้า วางข้างหน้าวางตามเอา not วางข้างหลังกริยาช่วยเห็นไหมครับเอา not วางข้างหลังกริยาช่วยก็จะเป็นอย่างรูปนี้ครับ he does ตอบคำตอบจากถามคำต้นตะจากคำถามนะครับ ตอบจากคำถามมันจะได้เข้าใจง่ายๆ Does he have homework ตอบแล้วก็คือ No he does not have homework ไม่เขาไม่มีการบ้าน เห็นไหมครับ No they do not have homework ไม่พวกเขาไม่มีการบ้าน เห็นไหมครับ มาแค่นี้เอง ในโรงเรียนเขาจะไม่สอนลักษณะนี้นะครับ เขาจะไม่สอนอย่างนี้เขาสอนแหละ สอนในชั้นของมัธยม ซึ่งสอนมันน่าจะไปเร็วอ่ะ มันน่าจะไปเร็วมาก ปัญหามันถึงเกิดกับภาษาอังกฤษ เป็นมาถึงปัจจุบันทำไมครับ เขาก็บอกแค่นี้บอกแค่ครั้งเดียวอะครั้งเดียวทุกประโยคบอกครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียว ในความเป็นจริงนะครับเขาไม่ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ภาษาของเรา ถ้าความเข้าใจยังไม่บังเกิดเนี่ยไม่ต้องจำนะครับ ความเข้าใจยังไม่บังเกิดเนี่ย สุดท้ายมันก็จะเป็นเหมือนปัจจุบันนี่นะครับว่า ทุกคนก็มีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ อย่างที่ผมย้ำอยู่ตลอดว่า ถ้าทุกคนจำหลักแค่ตัวนี้ได้นะครับจำหลักแค่ตัวนี้ได้แค่นั้นเอง ทุกคนรู้หมดเลย ว่าจะถามยังไงจะตอบยังไงนะครับ เพราะว่าทุกคนมีภาษาอังกฤษที่จำได้อยู่แล้วอะประมาณพันคำอะที่อยู่กับตัวเองประมาณพันคำเลยนะครับ แต่ไม่สามารถสร้างรูปประโยคขึ้นมาถาม ถามตอบถามตอบได้ เพราะจำหลักในการตั้งคำถามไม่ได้ครับ อันนี้อันนี้ย้ำนะครับว่า เขาจำวิธีจำหลักวิธีในการตั้งคำถามไม่ได้ วิธีการตั้งคำถามก็คือ เอากิริยาช่วย วางข้างหน้าประธาน กิริยาช่วยต้องผันตามประธาน แล้วก็วางข้างหน้าประธาน กิริยาช่วยต้องผันตามประธาน และวางข้างหน้าประธาน ก็จะเป็นคำตอบที่ต้องตอบด้วย yes no ถ้าจะให้เขาตอบด้วยเหตุหรือผล ก็เอา ดับเบิลยู เอช ทั้ง เจ็ด และ how วางข้างหน้ากริยาช่วยอีกทีนึง นั่นแหละเขาก็ต้องตอบด้วยเหตุและผล มีแค่นี้จริง ๆ มีแค่นี้จริง ๆ อันนี้คืออ่า positive question และ negative สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าผมจะพาขึ้นไปชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่ สอง ก็คือ continuous นะครับ continuous continuous และก็อีกนิดนึงนะครับว่าถ้าทุกคนอยากคล่องก็ต้องฝึกตั้งคำถามเอากิริยาประจำวันมากิริยาแท้ในชีวิตประจำวันมาวาง แล้วก็ตั้งคำถามแล้วก็ตอบกิริยาแท้ที่ว่าก็คืออะไรครับกิริยาอยู่ในหมวดของ I และ I และ T นะครับสามตัวนี้ผมเชื่อว่า verb to verb I verb to have verb to do เนี่ยมันง่ายหลักมันง่ายนะครับ แต่ไอตัวเนี้ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ที่ผมยกตัวยกตัวอย่างมาในคลิป ยี่สิบกว่าคลิปเนี่ยผมยกไอตัว คำคำว่า walk นะครับ walk คือ go สองคำผมยกไว้ยกไว้สองคำส่วน T เนี่ยผมยกตัว eat กับ study สองคำมา
ก็ไม่กิน
เพื่อให้เป็นตัวอย่างนะครับ I กับ T แต่จริงๆแล้วบางบางกริยาแท้บางตัวเนี่ยมันเป็นทั้ง I ทั้ง T อย่างเช่นคำว่า buy คำว่า buy เนี่ยฮะซื้อเนี่ยมันเป็นทั้ง I และเป็นทั้ง T นะครับเป็นทั้ง I ทั้ง T มันก็ใช้เหมือนกันก็ไม่ได้มีสับสนอะไรฉะนั้นอย่า ไปกังวลหรือกังวลซะจนเกินเหตุว่าโหเราจะรู้ได้ไงว่าเป็น I หรือเป็น T ไม่ต้องกังวลครับเพราะหลักการใช้มันเหมือนกัน เหมือนกันยังไงฮะเนี่ยพอมันอยู่ห้องนี้มันแปลงอ่าถ้าเป็นเอกพจน์บทที่สามก็จะเติม s หรือลงท้ายด้วยสระอาถ้าเป็นเอกพจน์บทที่สามก็จะต้องเติม s ถ้าเป็นกริยาที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะ ถ้าเป็นกริยาที่ ลงท้ายด้วยสระ ลงท้ายด้วยสระก็จะเป็นแปลง y เป็น i เติม es นะครับ อย่างเช่นคำว่า go อะ ลงท้ายด้วยสระก็จะเติม es เลย study แปลง y เป็น i แล้วก็เติม es เห็นไหมฮะ เนี่ยหลักการของ i กับ t มันเหมือนกันเห็นไหมครับความง่ายมันมาแล้ว มันเหมือนกัน ไม่ได้ต้องกังวลว่าเอ้ย I I T ก็แยกกันไงบอก ไม่ต้องถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ต้องไประแวงมันหรอกครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ Intransitive verb แม้จะเป็นกริยาที่ไม่ต้องอมีกรรมมารองรับแต่เวลาใช้จริงๆเนี่ยเขาก็ต้องใช้ complement มาเสริมเพื่อให้สมบูรณ์ของประโยคอย่างเช่น อ่า a student เนี่ยเป็นอ่าอ่าโทษทีครับไม่ใช่ว่า go to school to school เนี่ยเป็น complement ไม่ใช่กรรมของของ go ไม่ใช่กรรมของ go ไม่ใช่กรรมของ walk แต่เป็น complement เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์เห็นไหมครับ เขาก็เติมมาให้มันสมบูรณ์ขึ้นฉะนั้นยังไงมันก็ต้องมีโดยส่วนใหญ่อะใช้คำว่าคณาจารย์ทั้งหลายก็ใช้ว่าประธานกริยากรรมฟังดูเข้าใจง่ายฟังดูเข้าใจง่ายนะครับฉะนั้นสอง ทั้ง I ทั้ง T เนี่ย น้องๆหรือผู้ที่สนใจไม่ต้องไปกังวลมันไม่ต้องไปกังวลมันนะครับรู้แต่ว่าผมยกตัวอย่างมาให้ครบห้าอย่างก็คือ verb to be verb I verb to have verb to do verb to do verb T นะครับ I กับ T มันใช้ คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับค่อยๆสังเกตค่อยๆสังเกตนะครับแต่ผมยกมาให้ครบทั้งหมดอันนี้คือหลัก หลักของ I กับ T นะครับนี่เสริมเข้ามาครับก็คลิปหน้าเจอ กันชั้นที่สองครับ continuous ครับสวัสดีครับ